ฮัลโหลมินาซังกระผม MightyBallX ยูทูบเบอร์คนเดิมที่ขอมอบความสุขให้กับทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมในรายการ Mighty Review นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับกับรายการ Mighty Review ก็โดยในครั้งนี้นะครับ ผมได้นำของเล่นเก่าชิ้นหนึ่งนะครับที่ เก่าในระดับหนึ่ง แต่ไม่สามารถบอกได้ว่า rare ไหมนั่นก็คือ DX Brace Throttle นะครับ ซึ่งก็คือเป็น DX อุปกรณ์แปลงร่างของเดกาเบนะครับ จากซีรีส์มือปราบผู้พิทักษ์เดกาเรนเจอร์นะครับ ก็ อันนี้เป็นอุปกรณ์แปลงร่างของเดกาเบสมาชิกคนที่ หก ของเดกาเรนเจอร์นะครับ โดยดีไซน์เนี่ยจะต่างอุปกรณ์แปลงร่างจะต่างจาก เหล่าเดกาเรนเจอร์นะครับ ก็ตามสไตล์ของ สมาชิกคนที่หกนะครับ ที่อุปกรณ์แปลงร่างจะต่างจากสมาชิกคนอื่นๆนะครับ โดยตัวเนี้ยมันเป็นกำไลที่ติดแฮนด์มอไซค์นะครับ ก็ก็คือเนี่ยตามชื่อของ Brace Throttle นะครับ คือกำไลคันเร่งนะครับ คือคำว่า Throttle นะครับ มันแปลว่าคันเร่ง โดยธีมของเดกาเบกเนี่ยที่เป็นตำตำรวจยศสีทองยศตา ตาทองคำเนี่ยมันจะเป็นเอ่อคล้ายๆตำรวจจราจรนะครับ ก็เลยทำให้มีเป็นธีมมอเตอร์ไซค์นะครับ โดย เป็นกำไลนะครับ ตัวนี้เป็นงานมือสองที่ผมไปซื้อมานะครับ เพราะผมชอบซีรีส์เดกาเรนเจอร์และเห็นมัน มีคนมาปล่อยขายผมเลยรีบจากการซื้อเลยนะครับ เอาล่ะ โดยของเล่นชิ้นนี้มันจะมีสี่ลูกเล่นหลักนะครับ ก็คือสองลูกเล่นแรกก็คือ แปลงร่างและโหมดติดต่อสื่อสาร ซึ่งเป็นทุกกระบวนการที่มีนะครับ และต่อมาลูกเล่นที่สามเป็นลูกเล่นที่เป็น จุดเด่นของของเล่นอุปกรณ์แปลงร่างซีรีส์นี้ครับคือโหมดพิพากษานะครับ หรือ Judgment Time ซึ่งเป็นเอามาใช้ในในเรื่องหลังนะครับ โดยเอาไว้สับตัดสินกับเหล่าอาชญากรเอเลี่ยนไนเซอร์ภายในเรื่องนะครับ ต่อมาโหมดอีกโหมดหนึ่งซึ่ง ตัวนี้ ดี เอ็กซ์ เอ่อ เอส พี License แล้วก็ Master License ของ Deka Master เนี่ยไม่มีนะครับ ก็คือลูกเล่นไม้ตายนะครับ อันนี้เป็นคนเดียวที่มีนะครับ ซึ่งแต่หลังๆมาเนี่ยนักรบ ไรเดอร์ไอ้ไม่ ไม่ใช่ไรเดอร์ครับ เซนไตเกือบทุกขบวนการในสมัยนี้มักจะมีลูกเล่น ไม้ตายใส่เข้ามาในอุปกรณ์แปลงร่างเลยนะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีใส่ถ่านให้เรากดปุ่มบริเวณตรงนี้นะครับ กดและสไลด์มานะครับ ใส่ใช้ถ่าน สาม เอ สอง ก้อนนะครับ ของชิ้นนี้ผลิตเมื่อปี สองพันสี่ ตามที่เป็นปีฉายของซีรีส์นี้นะครับ แล้วก็เป็นปีเปิดปีเกิดผมด้วยนะครับ สายและข้อมือนะครับ เป็นสายผ้านะครับ โดยล็อกด้วยการใช้ ตีนตุ๊กแกนะครับ วิธีใส่นะครับ ให้เราเอาด้านนี้นะครับ ด้านที่เย็บสี่เหลี่ยมจัตุรัสไว้นะครับ ใส่ไว้อย่างนี้เลยครับ ด้านที่เอาเงี้ยเอ่อใส่ มันจะยากหน่อยนะครับ ด้านที่เอา ตีนตุ๊กแกโผล่มาครับมันใส่ยากหน่อย ปุ๊บ แล้วก็ล็อกนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตไม่ใส่สายนะครับ อ้อและทางบันไดให้สายนี้มาสองอันนะครับ ผมผมมีกล่องอยู่นะแต่ผมขออนุญาตไม่โชว์นะครับพอดีกล่องมันเก่าไปนะครับ ขออนุญาตถอดสายก่อน สวิตช์ปิดเปิดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ไฟจะขึ้นบริเวณสองจุดนะครับคือนี่ครับ จุดที่หนึ่งและจุดที่สองเออ ตรงนี้ไม่ขึ้นผมขออภัยครับไม่ขึ้นไม่ขึ้นผมลืมไปว่ามันไม่ขึ้นนะ หรือว่าขึ้นปะ เอาไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับไฟตรงนี้เป็นไฟสีเหลืองและไฟสีแดงนะครับ คล้ายๆ ไฟรถตำรวจนะครับซึ่งก็เนื่องจากเรื่องธีมเรื่องนี้มันเป็นตำรวจเนาะมันก็เลยมีไฟ จราจรไฟเขาเรียกว่าไฟไซเรนนะครับ เอาล่ะเรามาเล่นลูกเล่นแรกครับลูกเล่นที่เป็น อ่าลูกเล่นของตัวนี้หลักๆเลยครับก็คือแปลงร่างนะครับ วิธีการนะครับกดปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้ครับ ลำโพงจะขึ้นบริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นลำโพงครับ อีกครั้งนะครับ ไฟขึ้นบริเวณสองจุดนะครับคือสี่ดวงนี้และสองดวงนี้นะครับ ต่อมาลูกเล่นติดต่อสื่อสาร ไฟขึ้นสี่จุดเหมือนกันนะครับ สองจุดสองจุดครับสองจุดครับขออภัยครับคือสี่ดวงนี้และสองดวงนี้ครับ ครั้งครับ โดยสองดวงนี้จะขึ้นพร้อมกันนะครับแต่สี่ดวงนี้จะไล่สเต็ปไปนะครับสี่ดวง ต่อมาลูกเล่นที่เป็นพระเอกหลักของซีรีส์นี้นะครับก็คือ โหมด Judgment นะครับหรือโหมดพิพากษานะครับเอาไว้ตัดสินเหล่าเอเลี่ยนไนเซอร์นะครับ วิธีการครับดึงแฮนด์ขึ้นมาครับและกดปุ่มสีทองเลขหกลงมาตรงนี้ครับ ที่เป็นปุ่มติดต่อสื่อสารนะครับ โดยความพิเศษของ อ่า ลูกเล่นของ Brace Throttle นะครับคือโหมด Judgment สามารถเลือกได้นะครับโดยถ้าเราจะเลือกฝั่งเอ่อไม่มีความผิดนะครับให้เราเลือกไฟบริเวณสองดวงนี้นะครับให้ไฟอยู่บริเวณสองดวงนี้ส่วนถ้าโหมดอนุอนุมัติให้ประหารให้อยู่ไฟให้อยู่บริเวณสองดวงนี้นะครับโดยผมจะเอาไม่มีความผิดก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรีเซ็ตก่อนนะครับ สังเกตให้ไฟอยู่ที่บริเวณสองดวงแรกนะครับ และ หมุนแฮนด์ครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อกี้มัน เออมันน่าจะมีความผิดพลาดอะไรนิดหนึ่งครับ ขออนุญาตลองใหม่ครับ เมื่อกี้ไฟมันน่าจะไปตรงนี้พอดีนะครับ อ่า นี่ครับ ต่อมา อนุมัติให้ประหารนะครับ ไฟให้อยู่บริเวณสองดวงนี้นะครับ ที่เป็นดวงสีเหลืองแล้วก็ดวงสีแดงนะครับ อ่า ต่อมาตัวนี้ครับ ลูกเล่นไม้ตายครับ เป็นตัวเดียวที่ เป็น นักรบเป็นอุปกรณ์แปลงร่างชิ้นเดียวในเรื่องนะครับ ที่มี เอ่อลูกเล่นไม้ตายนะครับ วิธีการครับคือเราหักแฮนด์มาอย่างนี้ และเราทำการ บิดครับ จะบิดกี่ครั้งก็ได้ จะบิดค้างหรือบิดทีเดียวก็ได้นะครับ เพราะยังไงล่ะ ขอแค่เราบิดและเอาให้ตรงเนี้ยไปโดนสวิตช์ข้างในอยู่ตรงนี้ครับ มันก็จะเล่นลูกเล่นแปลงร่างเลยครับ อ่า ก็ ลูกเล่นของตัวเนี้ยมันก็มีแค่นี้แหละครับ สี่อย่างนี้ เพราะ ก็ในความที่ว่าซีรีส์เนี้ยมันฉายเมื่อปี สองพันสี่ ทำให้ลูกเล่นอะไรยังไม่เยอะเท่ากับของเล่นเซนไตยุคสมัยนี้นะครับ ที่จะมีหลักการอะไรเยอะขึ้นนะครับ ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการ Mighty Review ครับกับเจ้า DX Brace Throttle นะครับ รีวิวครั้งนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับ เพราะเนื่องจากเป็นที่ว่าเป็นคลิปที่เร่งถ่ายทำแล้วก็ลูกเล่นตัวนี้มันไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นคลิปไว้ถ่ายขั้น รายการอื่นๆที่ผมกำลังตัดต่ออยู่นะครับ ก็ ช่วงนี้คลิปอาจจะไม่ค่อยได้ลงอีกเท่าไหร่นะครับพอดีตอนนี้ผมอยู่ระหว่างการสัมภาษณ์เอ่อเรียนต่อปวสนะครับ ก็อาจจะห่างหายกันบ้างนะครับ ก็ขออภัยคนที่ติดตามด้วยด้วยนะครับ แต่ผมสัญญาว่าเดี๋ยวช่วงเดือนมีนาเนี่ย เดี๋ยวคลิปจะลงมาทุกสัปดาห์เลยนะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้อยู่ระหว่างตัดต่อสต็อกคลิปไปอยู่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมินาซังรอผมก่อนนะครับ และผลงาน ที่ทุกท่านรอคอยก็จะได้รับชม นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามผมนะครับ สำหรับผมนาย MightyBallX ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ ซาโยนารา